คราวนี้บอกเลยว่าช่วงวันจ่ายแบบนี้รถขายดี
อืม วันจ่ายเมื่อวานวันนี้วันไหว้คุณนุ่น
อ่าเมื่อวานวันจ่ายเนี่ยรถขายดีบ้านขายดีนะฮะแล้วก็ยังมีอะไรอีกล่ะคือรถหรูเนี่ยเอาเป็นว่าแทบเกลี้ยงเลยอะค่ะ
โอ้เมื่อวานใช่ไหมฮะ โอ้ อ๋อ โอ้โห
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ใช่รถจริงค่ะแต่เป็นเครื่องเซ่นไหว้ที่เขาขายไว้เอาไปเผาแล้วก็เซ่นไหว้บรรพบุรุษในวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดพาไปดูบรรยากาศที่อุบลราชธานีกันหน่อยคึกคักจริงๆเมื่อวานนี้วันจ่ายตลอดทั้งวันนะคะคนไทยเชื้อสายจีนในอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงก็มาเลือกซื้อสินค้าเครื่องเซ่นไหว้ค่ะจะนำไปไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษซึ่งบรรยากาศที่ห้างยงสงวนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคึกคักต่อเนื่อง
โอ้นี่ ห้างนี้ห้างดังฮะเพราะว่าเขาจะมีการทำการตลาดที่เด่นมากในเรื่องในโลกโซเชียลนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะส่งผลให้สินค้าเครื่องไหว้ทุกอย่างเนี่ยขายดีขายหมดแทบเกลี้ยงร้านเลยปีนี้อะไรขายดีเป็นพิเศษ บ้านรถหรูยี่ห้อดังและเอารุ่นแพงๆด้วยนะเอาผาดก็มาฟอร์จูเนอร์ก็มีเอารุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกปีนี้เลย
อ่า ครับ นี่นี่แบบนี้เลยเพราะว่าคือคุณผู้ชมในชีวิตจริงบางทีมันหาซื้อยากฮะดังนั้นเราก็เผาไปให้
นี่เลย ต้องคิดเยอะอันนี้ไม่ต้องคิดมาก
เอออากงอาม่าแทนแล้วกันนะฮะนี่ฮะเอาเอาเลยจะมีคนใช้ชายคนใช้หญิงจะเอารถหรูรถแพงขนาดไหนเนี่ยก็เผาไปให้กับบรรพบุรุษนะฮะ
อ่า ดูสิดูสิเลือกสีได้ด้วยนะลูกหลานก็บอกว่าที่ซื้อเนี่ยอยากให้บรรพบุรุษเนี่ยมีรถยนต์ใช้ทันสมัยนั่งสะดวกสบายแล้วคาดหวังนะคะว่าจะปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งโชคลาภร่ำรวย
เออ อืม
นั่นเอง
ก็
ส่วนค่ะ
อย่างที่บอกไปคือนอกจากเผากระดาษเงินกันหลายๆที่คุณนุ่นเขามีทำ
อ่า
digital wallet
อ่า
เออคือ digital wallet เรายังไม่ได้ฮะแต่ว่าเราเผา digital wallet ไปให้บรรพบุรุษก่อนแล้วนะเห็นหลายที่หลายๆจังหวัดเขามีเป็น
บรรพบุรุษต้องได้ก่อน
digital wallet เลยอ่ะเออ
ใช่ค่ะไปดูอุทัยบ้างนะอุทัยธานีค่ะร้านคาแคร์ทั่วเมืองทุกแห่งคึกคักเลยเพราะหลายคนคือเขาบอกว่าตรุษจีนเนี่ยบ้านต้องสะอาดใช่ไหมเก็บกวาดนี่รถก็ต้องสะอาดเหมือนกัน
อืม ใช่
ดังนั้นร้านคาแคร์ก็คึกคักค่ะเพราะมีคนไทยเชื้อสายจีนนำรถยนต์ส่วนตัวไปล้างก่อนจะนำไปทำพิธีไหว้แม่ย่านางเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเจ้าของร้านคาแคร์แห่งหนึ่งบอกว่า สองสาม วันเนี่ยก่อนจะถึงวันไหว้มีคนไทยเชื้อสายจีนนำรถมาจองคิวล้างรถล่วงหน้ามากกว่าปกติเป็นเท่าตัวเลยนะ
อืม
แล้วคิวแน่นไม่สามารถจะรับรถของทุกคนได้ทั้งหมดนะคะปกติเขาล้างวันวันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คันแต่ช่วงนี้ล้างเพิ่มเป็น ห้าสิบถึงหกสิบ คันต่อวันเลยนะคะ
ครับ
เริ่มล้างกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายาวไปจนถึง หกโมงเย็นแบบไม่มีพักเที่ยงเลยค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ก็มีการเตรียมการนะสำหรับในเรื่องของวันจ่าย